การก่อตัวของสิ่งมีชีวิตและจักรวาลมาจากสภาวะอนิจจัง คือความไม่นิ่ง ไหลไม่หยุด แต่กินเวลานานมากๆ จึงจะขยับเป็นอวิชชา อนูเล็กๆ เป็นสังขาร วิญญาณ นามรูป เรื่อยไป จนเป็นปฏิจจสมุปบาท เป็นสิ่งมีชีวิตครบวงจร อนิจจัง คือสภาวะในห้วงอวกาศไม่นิ่ง ทุกขัง คืออวิชชา ความมีอุณหภูมิที่ไม่นิ่ง อนัตตา ความไม่มีตัวตนในความไม่นิ่ง ในพุทธกาลผู้หลุดพ้นแล้วไม่ถามว่าอวิชชา ตัวเรามาจากไหน ชาติแรกเป็นอะไรมาก่อน เพราะได้คำตอบคืออนัตตา ตัวผู้ถามก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นไตรลักษณ์ มวลปริมาณสิ่งมีชีวิตไม่มีที่สิ้นสุด นับจุดเริ่มต้นไม่ได้ เป็นอนัตตามีสี่คือ หมู่สัตว์หนึ่งสัตตนิกายหนึ่งโอกาสจักรวาลอันไม่สิ้นสุดหนึ่งและพระพุทธญาณที่นับไม่ได้หนึ่งพระไตรปิฎก มมร เล่ม เจ็ดสิบสามทับหนึ่งร้อยสี่สิบทับหก